ถ้าลูกบอลนี้มันเห็นผลอย่างที่เราตั้งใจไว้จากการทดลองทั้งหมดนะคะแล้วก็จากรางวัลต่างๆที่เขาได้มาผมเชื่อว่า ช่วยได้อย่างแน่นอน
หลังมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจไม่ได้ใช้ลูกบอลดับเพลิงที่บุ๋มปนัดดาส่งไปถึงเชียงใหม่เพราะว่านำไปทดลองแล้วมีแรงระเบิดไม่เหมาะดับไฟป่าพอเป็นข่าวปุ๊บค่ะบุ๋มปนัดดาจึงชี้แจงผ่าน IG นะคะว่าได้แจ้งแต่แรกแล้วว่าลูกบอลดับเพลิงไม่ได้ใช้ปาใส่ไฟป่าแต่ใช้กันแนวไฟใหม่ไม่ให้ลุกลามมากกว่านี้ แม้จะผิดแผนค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาราไทยที่มองเห็นถึงปัญหานะคะร่วมด้วยช่วยกันเท่าที่ทำได้อย่างในภาพนิวนภัสสรและก็สามีค่ะเป๊กเปรมณัชก็เดือนที่แล้วเนี่ยไปลงพื้นที่ดูการทำแนวกันไฟกันมาด้วยนะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะพิธีกรนักเดินทางสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุลก็ระดมทุนบริจาคเพื่อสกัดกั้นไฟป่าหลังได้ไปถ่ายรายการที่เชียงใหม่เชียงรายจนพบว่าปัญหาไฟป่าลุกลามกว่าที่คิดค่ะ
ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ไปสำรวจเรื่องฝุ่นที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่ภาคเหนือโดยรวมมันเป็นปัญหาใหญ่ที่อยู่มา10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาจากไฟป่าอย่างเดียวไฟป่าเป็นสาเหตุหลักอันนึงแต่ก็มีจากการเผาไร่เผาหาของป่ามาจาก ประเทศเพื่อนบ้านในการทำไร่ข้าวโพดอะไรด้วยนะครับรวมกันมันเป็นปัญหาที่หลายคนดูข่าวจะนึกว่าเพิ่งเกิดปีนี้แต่จริงๆเกิดติดกันมาทุกปีเป็นเวลา เกือบ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็อากาศที่คนในภาคเหนือเขาต้องหายใจเข้าไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากแล้วก็อันตรายมากๆต่อสุขภาพ
ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ช่วยมาเป็นกระบอกเสียงนะคะทั้งแท็กพระรันยูและหนุ่มคงกระพันธ์ค่ะซึ่งมีเสียงสะท้อนจากประชาชนด้วยว่าคนในเชียงใหม่เนี่ยใส่มาสก์ป้องกันควันพิษ PM 2.5 มาก่อนการระบาดของโควิด -19 มานานมากแล้วนะคะและตอนนี้ต้องใส่มาสก์ถึง2ชั้นค่ะ